ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะบดออกมายุงโยยุงโยกข้างนอกนะคะบดพามาดูด้านข้างบริเวณตรงนี้นะ เนี่ย ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นแถวๆนี้นะคะ บดเดาเอานะ ในอนาคตนะ จะมีประตูนะคะ ไม่ได้เจาะบ้านนะ พื้น <laughs> จะออกมาลักษณะไหนต้องรอดูนะคะ จะทำอะไรเหรอ บดพาลงไปดูห้องใต้ดินกันว่าจะทำอะไร ตรงนี้คือกำแพงใต้ดินนะคะ ตรงนี้อยู่ห้องใต้ดินนะคะ บริเวณกำแพงตรงนี้นะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะคะ เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมามิสเตอร์ให้บริษัทหนึ่งไปดูที่ห้องใต้ดิน เพราะมิสเตอร์จะจ้าง ให้เขา ทำกำแพงสวยๆ แล้วก็ปูพื้น แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะ แค่บางส่วนนะคะ จะทำเป็นที่สำหรับนั่งเล่น มีฟังวิทยุอะไรของเขาอะนะ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่มาดูบอกว่า ต้อง มีทางออกด้วย เป็นกฎหมายบังคับ คราวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ไง ผมก็เลยนึกว่ามิสเตอร์คงจะล้มเลิกไปแล้ว เพราะ มูลค่าการทำนะคะ ทั้งทำประตูทั้งทำห้องเนี่ย หลายหมื่นอยู่ หลายหมื่นเหรียญนะ ก็ ไม่ได้อะไรผมก็เลยนึกว่าโปรเจกต์นี้ล้มเลิกไปแล้วนะคะ แล้วไม่นานมานี้นะคะ สัก2 สัปดาห์ที่แล้ว มิสเตอร์ให้บริษัทมาดูหลังบ้านที่ระเบียง เพราะเราคุยกันว่า ถ้าทำเป็นห้องแดดก็จะดีจะได้เอาเครื่องออกกำลังกายไปไว้ที่ห้องนั้นนะคะ แล้วมิสเตอร์ก็อยากที่จะเอาอ่างจากุชิที่แตกออกด้วย แล้วก็ทำบริเวณตรงระเบียงที่ผุพังเนี่ย ให้ดีขึ้นไง ก็ให้บริษัทเขามาดูมาวัดขนาดคุยกันรายละเอียดอย่างนี้ แล้วก็รอว่าเขาจะนำเสนอราคามาให้ยังไงนะคะ ก็ยังไม่มีอะไร ติดต่อกลับมา มิสเตอร์ก็ให้คนอีกบริษัทหนึ่งมานะคะ แต่โบ๊ทไม่ได้ไปคุยกับเขานะ ก็มาดูเนี่ยแหละว่าจะ ทำประตูที่ห้องใต้ดิน เพราะว่าถ้าไม่มีประตูทางออก เราก็จะก่อสร้างอะไรไม่ได้ นอกจากจะทำเองไง อันนี้คือข้อมูลที่มิสเตอร์เขาคุยกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทแหละ เป็นกฎหมายนะคะโบก็ดีใจนะ ที่เขาตัดสินใจทำประตูนะคะ เพราะว่าเมื่อมีทอร์นาโดเตือน แล้วโบต้องไปนั่งหลบใต้ดินไงโบก็จะมีความกังวลว่าถ้าบ้านเราโชคร้าย โดนพายุทอร์นาโดพัดเนี่ย บ้านก็จะพังไง แล้วโบไปติดอยู่ใต้ดินโบก็ออกไม่ได้ ก็คงตายอยู่ในนั้น ถ้าไม่มีคนมาเจอ ทันเวลาอย่างเงี้ยนะคะ มิสเตอร์ตกลงจ้างบริษัทให้มาทำประตูนะคะ เขาก็ต้องเจาะดิน เจาะกำแพงจากข้างล่างแล้วก็ทะลุขึ้นมาข้างบนที่ให้ดูนะคะ แต่ไม่ได้เจาะตัวบ้านนะ ลักษณะจะออกมายังไงนี่โบทไม่รู้เพราะตอนที่เขาคุยโบทไม่ได้ลงมาคุยกับเขานะคะ มาดูเมื่อเสร็จแล้วดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ นี่นะคะ ช่องฉุกเฉิน เอ๊ะเรียกอะไรดี ประตูทางออก สิ่งที่ทำคือหน้าต่างนะคะ ไม่ใช่ประตู เป็นทางออกฉุกเฉินจากห้องใต้ดิน หรือจะเรียกเป็นทางออกหนีภัยก็ได้นะโบ๊ทให้มิสเตอร์ซื้อหินมา 2 ถุงนะคะ แล้วตรงนี้เป็นของเก่าโบ๊ทจะเอามาใส่บริเวณรอบๆตรงนี้นะคะ ถ้าไม่พอค่อยซื้อมาเพิ่มนะคะ ตอนนี้ใช้เท่าที่มีก่อนจะได้ดูสวยขึ้นนะคะ ที่เราไม่ทำเป็นประตู เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ข้างล่างบ่อยๆไง ห้องใต้ดินเราไม่ได้เป็นห้องใต้ดินที่ทำสำเร็จเสร็จสรรพสวยงามนะคะ เราใช้แค่เอาไว้เป็นทางออกฉุกเฉินก็พอ เงินเราก็ไม่ใหญ่ด้วยไง <laughs> เท่านี้ก็แพงนะ เท่านี้เนี่ย 9,000 ดอลลาร์นะคะ คนที่เขาทำเป็นประตูเนี่ย ที่โบ๊ทดูใน YouTube นะ ส่วนใหญ่อะห้องใต้ดินเขาจะทำสวยงาม แล้วเขาก็เข้าออกบ่อยๆของเราเนี่ย เราจะใช้ทางเข้าออกคือภายในบ้านเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เอาไว้สำหรับฉุกเฉินเท่านั้นนะคะ ลมพัดเย็นมาปูหินกันดีกว่านะคะ ดูดีขึ้นใช่ไหม และบริเวณตรงนี้นะคะ ถ้ามิสเตอร์เขาปลูกหญ้าแล้วหญ้าโตขึ้นก็สวยนะโบ๊ทเห็นในภาพในออนไลน์นะ มีคนที่เขาทำตกแต่งปลูกต้นไม้สวยก็มีนะ แต่เขาทำช่องใหญ่อะนี่คือผลสำเร็จ มาดูกันเลยว่าบริษัทที่เราจ้างเนี่ยเขาทำยังไงนะคะ นี่คือรถนะคะ ที่เขาจะมาทำประตูห้องใต้ดินนะโบ๊ทนึกว่าเขาจะมีรถขุดคันใหญ่มาซะอีก ตรงบริเวณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเขาจะเจาะให้เป็น หลุมเพื่อจะทำเป็นทางออกจากใต้ดินนะเขาก็ถามว่าดินที่ขุดมาเราจะเอาไปไว้ที่ไหนผมก็ถามว่าแล้วปกติเขาทำยังไงเขาก็เอาไว้ตรงที่ของลูกค้านั่นแหละก็เลยเรียกมิสเตอร์มาคุยด้วยตัดสินใจนะคะแล้วผมก็เลยบอกมิสเตอร์เอาไว้ตรงนั้นไหมเพราะตรงนั้นเนี่ยที่เราถางหญ้าตัดต้นไม้ไปอะนะใครยังไม่ได้ดูวิดีโอไปดูนะทำงานในสวนหลังบ้านนี่แหละเป็นแอ่งอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็เลยบอกมิสเตอร์เอาไว้ตรงนั้นไหมมันเป็นแอ่งจะได้ถมไปด้วยไงพนักงานคนหนึ่งเขาก็บอกเอออันนั้นที่ดินอยู่ไหมบอกใช่บอกเออตรงนั้นมันเป็นแอ่งโอก็บอกเออมันเป็นแอ่งก็เลยตกลงว่าเดี๋ยวเราจะเอาดินที่ขุดไว้ตรงนั้นนะคะ
ด้านหลังตรงนู้นนะมีมาเพิ่มเพราะว่าเขาจะต้องใช้รถแบ็คโฮขุดดินนะจะรวดเร็วมากขึ้น
คนเสื้อดำนะคะเขาเอารถแบ็คโฮมาส่งแล้วเขาก็กลับคนนำทางเป็นคนที่ทำงานทั้งหมดส่วนใหญ่นะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ช่วย วดเห็นหลักๆก็คือคนที่ขับรถแบ็คโฮคือผู้ชายคนที่เดินนำหน้าเมื่อกี้นะคะเขาทำทุกสิ่งด้วยตัวเขาเองคนเดียวเลยส่วนน้องผู้ชายอยู่กับเขาคนหนึ่งเนี่ยคอยช่วยหยิบจับส่งของเฉยๆนะคะ ตอนแรกอ่ะโป๊ก็คิดว่า ไอ้รถขุดอันเนี้ย มันจะขุดได้รวดเร็วอะเนาะ เรามัวแต่ไปนึกถึงตอนเราทำวิดีโอแล้วเราเร่ง speed ความเร็วอะมันก็เร็วใช่ป่ะ พอมาดูจริงๆอะ มันขุดได้ทีละนิดทีละนิดต้องใช้เวลากว่าจะขุดได้ก็น่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะโป๊ไม่รู้ไงว่าเขาจะขุดลึกแค่ไหนโป๊ออกมาดูไม่ถึงชั่วโมงอ่ะเขาก็ขุดได้แล้วเสร็จแล้วอ่ะ แต่ก็น่าจะเร็วกว่าใช้คนเพราะถ้าใช้คนขุดนี่น่าจะต้องใช้หลายคนอยู่ อันนี้เขาใช้คนขับคนเดียวเนาะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะประตูอ่ะเขาขุดแล้วมันก็จะทะลุเจาะออกมาตรงนี้ นี่นะเขาขุดเสร็จแล้วนะเป็นหลุมเลยอ่ะ พอเป็นหลุมแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเจาะตรงด้านข้าง นี่คือดินที่เราขุดออกมาเมื่อกี้นะกองไว้เนี่ย นี่น้องเขาก็ขุดเปิด อุ๊ยมีไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลย นี่นะ โอ้ว้าว โป๊ตคุยกับคนที่เขาทำอะนะ ที่เป็นคนนำอะว่าโป๊ตอะจะอัดวิดีโอระหว่างเขาทำงานเขาบอกอัดได้เลยจะถ่ายรูปทำอะไรตามสบายตามใจเลยโป๊ตบอกเขาว่าโป๊ตไม่ได้อยู่ตลอดเวลาหรอกเพราะว่าไม่อยากเกะกะการทำงานไงโป๊ตก็เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกอะนะโป๊ตไปดูวิดีโอว่าเขาทำกันยังไง ภาษาอังกฤษเขาเรียก egress window นะคะโป๊ตเจาะจากใต้ดินก็เรียก egress basement window แปลว่าทางที่เราออกฉุกเฉินก็ได้นะ egress window ก็คือทางที่ออกมานะคะ ไปดูมาทั้งหมดเลยไม่ได้รู้ด้วยตัวเองหรอก <laughs> เขาใช้รถตักแล้วเขาก็ต้องตักด้วยมือด้วยไอ้ส่วนที่มันติดกับตัวบ้านอ่ะ มันก็เลยต้องใช้แรงคนนะ อันนี้คือหลุมที่เขาเตรียมเอาไว้นะเธอ <laughs> ตรงนี้โอ้ยเกลี้ยงเลยเห็นไหม ตรงนี้เกลี้ยงเลย แล้วเขาก็จะใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดผนังตรงนี้ให้ทะลุเข้าไปในใต้ดินเรานะคะ แล้วเขาก็จะใส่หน้าตรงหน้าต่างก็ว่าไปเพราะถามมิสเตอร์ว่ามันจะเป็นยังไง มันมีแบบสวยๆ มีบันไดทางเดินนะ ตรงนั้นก็จะต้องใช้เงินมากขึ้นนะคะ ทีนี้ที่มิสเตอร์ทำเนี่ยทำเป็นกรอบ แล้วก็มีบันไดน้อยๆ ปีนขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็รอดูตอนที่เสร็จนะ เสียงที่เขาตัดกำแพงเนี่ยนะ ดังมากเลยอะ่ะเพราะว่าอยากจะเข้าไปอัดใกล้ๆนะเพราะหาที่อุดหูไม่เจอด้วย จัดการไปหยิบโดรนมาบินดีกว่านะคะ ดูไกลๆเอาละกัน จะบินโดรนลงไปต่ำๆ ก็มองไม่เห็นอีก <laughs> เพราะว่านั่งหันหน้าพระอาทิตย์เข้าตาชัดเจนเลยอะ่ะ มองไม่เห็นเลยเลย ก็ได้ภาพมาให้ดูเนี่ยนะคะ เขาใช้เวลาตัดกำแพงนานพอสมควรนะเนี่ย พอใช้ เจ้าเลื่อยเนี่ยนะ ตัดทำเป็นกรอบ แล้วเขาก็เข้าไปด้านในใต้ดิน ใช้ เครื่องมือที่เป็นตัวเจาะเจาะอีกทีหนึ่งให้กำแพงเนี่ยทะลุออกมานะคะ โป๊ะเห็นการทำงานเนี่ยโป๊ะก็ได้เรียนรู้ว่าบ้านหลังเนี้ย เขาก่อฐาน เป็นปูนเป็นอิฐบล็อกนะ ไม่มีเสาเข็มโป๊ะไปถามมิสเตอร์ไงว่าบ้านมีเสาเข็มไหมมิสเตอร์บอกว่า ก็อยู่ที่ว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยฐานเป็นยังไงต้องใช้เสาเข็มไหมโป๊ะลงไปดูห้องใต้ดินไงแล้วก็พยายามนึกว่าเอ๊ะบ้านวางอยู่บนอะไรนะ เพราะว่าเห็นคานเหล็กอยู่ตรงกลางบ้าน แค่คานเดียวไง ไม่น่าจะอยู่ได้ พอเขาขุดดินตรงนี้แล้วเห็นฐานบ้านเป็นอิฐรอบบ้านเลย ก็ถึงบางอ้อ แบบนี้นี่เองบ้านถึงตั้งอยู่ได้โดยที่ใต้ดินมีห้องอะนะ ก็เป็นความรู้ใหม่ของโบนะ เพราะว่าไม่รู้เรื่องก่อสร้างใดๆนะคะ
เมื่อกี้นี้เขาตัดไปแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เขาเจาะอยู่ด้านใน เริ่มออกมาแล้ว เขาทำอยู่ข้างในห้องใต้ดินนะ นี่คืออุปกรณ์คือเลื่อยไฟฟ้า มีไม้ตรงนี้ ตอนเลื่อยมันร้อนไง ต้องเปิดน้ำหล่อเลี้ยง Hi <laughs> ทะลุแล้วจ้า ทะลุเลย
ออกมาแล้ว อันนี้คือกรอบหน้าต่าง โบ๊ทไม่รู้เลยอะว่าจะออกมาเป็นยังไง นึกภาพไม่ออก เพราะว่าโบ๊ทนึกว่าเป็นประตูนะ มิสเตอร์บอกไม่ใช่ประตูโบ๊ทดูในออนไลน์อะเขามีเป็นคานขึ้นมา ไม่ต้องเปิดประตูนะ ก็รอดูผลสำเร็จกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ นะคะ บ้านน้อยของเรา เอารถออกมาข้างนอกเพื่อให้เขาเดินทะลุไปเข้าห้องใต้ดินได้ จะได้ไม่ต้องเข้าประตูหน้าบ้านเราไง เขามากันแค่สองคนนะ มาปิกอัพคันเดียว บ้านฝรั่งนะจ๊ะที่นี่เขาจะมีปลั๊กข้างนอก เวลามีคนมาทำงาน เราให้ทำอะไรก็ตามแต่นะ เขาต้องต่อไฟอ่ะเขาก็ต่อได้นะ ด้านหลังบ้านก็มีนะเขาก็ต่อกับเครื่องมืออุปกรณ์เขานั่นแหละ น้ำก็มีข้างนอกนะ ด้านหลังก็มีนะ มีทั้งหน้าทั้งหลังสะดวก อันนี้เตะของเรากลิ้ง แนวสุดท้ายแล้ว โอ้
โอ้ วันนี้โบก็เรียนรู้ว่าบ้านเนี่ยเขาจะก่ออิฐตรงเนี้ยรอบฐานบ้านเลย แล้วตัวบ้านก็ตือตั้งอยู่บนนี้โบลงไปที่ห้องใต้ดินอ่ะ แล้วมันมีคานเหล็กอยู่ตรงกลางบ้านนะ โบก็เอ๊ะบ้านอยู่ด้วยคานเหล็กอันเดียวไม่น่าจะใช่นะ อยู่ตรงนี้ อ๋อ พอเห็นเขาเจาะตรงเนี้ย นี่คือฐานบ้านทั้งหมดเลยนะ มันฝังลงไปใต้ดินแบบนี้ นี่ถึงพยุงตัวบ้านได้นะ ดูเมฆบนฟ้านะ ค่อยๆเคลื่อน มีกรอบไม้แล้วนะ สวยแล้วใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้ 4:42 นาทีนะคะ ช่างเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้คือที่เขาทำไว้นะคะ เป็นหน้าต่างนะ ไม่ได้เป็นประตู เราก็ออกเลยกันปีนจ้า ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นแบบหน้าต่างก็ได้ ใช้วิธีปีนออก อันนี้คือกรอบด้านในนะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแหละ อันนี้ก็คือที่เขาขุดออกนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน ช่างเขาทิ้งอุปกรณ์เอาไว้ด้วย เพราะยังทำไม่เสร็จนะคะ พรุ่งนี้มาต่ออีก ไม้ช่างนะเขาตัดแล้วเขาเอากองไว้ตรงนี้นะ โบทว่าจะเอาไปกองไว้ข้างใน ดีไหมนะ น่าจะดีนะ เดี๋ยวเอาไปกองไว้ข้างในดีกว่า ตรงนี้มันเป็นริมถนน ไปดูกันนะคะ ภายนอกช่างก็ทำยังไงไว้นะ เขาก็ทิ้งอุปกรณ์เอาไว้ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาต้องมาจัดการเก็บงานนะคะ นี่คือด้านนอก เบื้องหลังการถ่ายทำทุกคน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน <laughs> ถ่ายทำอยู่คนเดียวอะจ้า
นี่นะเขาก็ใส่ยาแนวนะคะ มันเป็นสเปรย์โฟม ถึงข้างล่างเลย นี่นะเขาก็ใส่ยาแนวนะคะ มันเป็นสเปรย์โฟม ไปถึงข้างล่างเลย
พลั่วเขาหงายไว้นะ อันตรายเผื่อมีใครหรือมีสัตว์มาเดินเหยียบอาจจะมีการดีดนะคะ ได้รับความบาดเจ็บได้ โปดก็เลยจัดเอาตัวพลั่วนะคะ คว่ำลง จะได้ไม่เกิดอันตรายขึ้น เราไม่รู้นี่เผื่อมีคนมาเดิน เช่นสามี <laughs> จะได้ไม่เจ็บตัวไง
เรียกเจ้าของบ้านมาตรวจงานวันแรกนะคะ ตรวจงานวันนี้ ให้เจ้าของบ้านไปตรวจงาน <laughs> ต้องดูแลก่อนนะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านล้ม เจ้าของบ้านเดินแล้วชอบล้ม เซ Look good ไหม Look good เจ้าของบ้านตรวจงานนะจ๊ะ วันที่สองนะคะ
วันนี้นี่เอารถคันนี้มาไม่ใช่รถปิกอัพแบบเมื่อวานนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีถัง แล้วก็มีทรายที่โบทเห็นตอนนี้นะ วันนี้โบทไปทำงานนะคะโบทไม่ได้อยู่บ้านเลยไม่ได้อัดวิดีโอขั้นตอนมาดูกันตอนเสร็จนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะโบทกำลังจะไปทำงานนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูเขานิดนึงว่าเขาทำอะไร อันนี้คือรถเครื่องมือเต็มเลยนะจ๊ะ Morning.
Good morning, how are you today?
I'm good. Gonna go to work.
Gotta go to work.
Yeah. <laughs> Oh.
All right, go ahead and anchor both the bottom two.
Okay. So what you gonna do around here?
We're gonna fill it all the way up, slope it out.
Okay.
Should be
I'm gonna see when you finish then.
good.
I work.
Yeah, it'll slope out from here out, and then the rest of the dirt we'll take back there.
Ah. And the cover
Yep, it's up in the truck.
is okay.
It'll sit right up on top, come across.
Oh.
So when you go to open it, it'll actually fully come off.
Yeah.
So I didn't put the screen in yet, but that just pops right out, and then you can go up and out, and if, for case of emergency, you just throw it.
Yeah. Maybe I'm not gonna see you 3 hours. I work for 3 hours.
Oh, we'll be here.
Okay. เสร็จแล้วนะจ๊ะ โอ้เราต้องมีบันไดด้วย ตรงนี้ ต้องมีบันไดปีนขึ้นไป Open. Can I open? I can open, right? How to open อ่ะอ๋อ <laughs> Okay. Can I take this out?
Yep, if you pull the two little black tabs, pull them up and push it out, and then it'll fall out.
And I can put it back.
Yep.
Oh, okay. I do it later.
Yeah, if you just pull both those little black tabs up, the bottom will slide out, and it's got two little slots on the top.
You wanna try? <laughs> I don't wanna break it. <laughs> Okay, go see outside.
And then I'm going to rinse all this off real quick and get everything cleaned up for you.
Okay. Look good. Oh. อ๋อ อันนี้คือฝานะ โอ้ watching โอ้ ว้าว อันนี้เขาปิดหมดเลย ดูดีอ่ะ โอ้ good ตรงนั้นนี่เขาเอาดินไปถมให้อ่ะ อย่างดีเลย มันเคยเป็นแอ่งไง ตอนนี้ไม่เป็นแอ่งแล้วจ้า โห ถมให้เตียนเลยเหรอต้องมาเกลี่ยๆแถวนี้นิดนึง ตรงนี้แจมไปเลย เก็บขยะ เด้อ See here? Nice. See, it's more even. It doesn't have like a basin. I just
Slides into this side.
Okay.
It just slides into that hole right there. And then that one just drops right on.
Okay. Oh. Oh, okay.
So if you ever have an emergency, you can either just flip it up or basically throw it off.
Yeah. Okay. ดูดีไหม ดูดีเนาะ